ต่อไปคุณกมลศักดิ์ ลีวาเมาะครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมกมลศักดิ์ ลีวาเมาะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต4นราธิวาสพรรคประชาชาติ ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ ผมขออนุญาตอภิปราย ญัตติการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ร่างที่7ฉบับที่7นะครับที่เสนอโดย พูดง่ายๆก็คือภาคประชาชน และก็ถือว่าเป็นกฎหมายที่มาจากภาคประชาชนเป็นฉบับแรก นับตั้งแต่ที่ มีกฎหมายรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2560 และฝ่ายนิติบัญญัติ ในฐานะ ที่ท่านประธานเป็นประธานสภา ทำหน้าที่ในสภาแห่งนี้ มีกฎหมายที่เสนอโดยภาคประชาชน เป็นฉบับแรก ผมทำหน้าที่ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเกือบ2 ปี และเห็นได้ว่าสภาของเรา กฎหมาย ที่แม้แต่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเสนอ ยังไม่ได้เข้าสู่ระเบียบวาระการพิจารณาของสภา ส่วนใหญ่จะเป็นกฎหมายที่มาจากคณะรัฐมนตรี จึงไม่แปลกใจเลยนะครับว่า ช่วงหลังอาจจะมีการขนานนามว่าเป็นสภาของคณะรัฐมนตรีไม่ใช่สภาผู้แทนราษฎร นี่คือเป็นนิมิตหมายครั้งแรกนิมิตหมายที่ดีนะครับ ที่สภาของเรากำลังทำหน้าที่ ในการพิจารณาขั้นที่1วาระแรกขั้นรับหลักการในส่วนกฎหมายที่เสนอโดยภาคประชาชน ผมอาจจะมีความเห็นต่างกับเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านที่ได้อภิปรายก่อนหน้าผม ว่า ไม่เห็นด้วยในหลักการของ กฎหมายที่มีการเสนอโดยภาคประชาชน โดยเห็นว่า เป็นการเสนอกฎหมายที่แก้ไขรัฐธรรมนูญในหมวดที่1หมวดที่2และ หลายๆท่านกำลังรอฟังคำชี้แจงคำอภิปรายคำอธิบาย ของ ท่านที่เสนอกฎหมายในหลายๆคำถาม เพราะว่าผมดูใน หลักการและเหตุผลของ10ข้อ ที่มีการเสนอเข้ามาสู่สภาแห่งนี้ ปรากฏว่า ผมยังไม่เห็นมีการแก้ไข หรือแตะในเรื่องของหมวด1หมวด2แต่อย่างใด ผมในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาชาติ จุดยืนของพรรคประชาชาติ เราเห็นด้วยในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ จะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 2560 ภายใต้มาตรา 255 ของกฎหมายรัฐธรรมนูญ นั่นหมายความว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐจะกระทำไม่ได้ ดังนั้นในหลักการของพรรคประชาชาติ เราเห็นว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ไม่ขัดต่อมาตรา 255 เรายินดีสนับสนุนในหลักการ ท่านประธานครับ ในวันนี้ สถานการณ์การแก้ไขรัฐธรรมนูญถ้าไปถามประชาชนทั่วไป ผมเชื่อว่า เสียงส่วนใหญ่ให้มีการแก้รัฐธรรมนูญ มันอยู่ที่ว่าจะแก้เรื่องอะไร และมีวิธีการแก้อย่างไรต่างหากที่เรากำลังถกอยู่ในสภาวันนี้ ต้องยอมรับว่า หลายๆท่านอ้างว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่สมควรแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะดีอยู่แล้ว โดยอ้างผลการลงประชามติเมื่อปี 2559 เป็นตัวตั้ง ท่านประธานครับ ในขณะนั้นปี 2559 ตอนที่ลงประชามติ ต้องยอมรับว่า มีกฎหมายเกี่ยวกับการลงประชามติที่ไม่สามารถแสดงความเห็นได้ 100% ใครที่แสดงความเห็นต่อต้านรัฐธรรมนูญจะถูกดำเนินคดี ทางกฎหมายในหลายๆท่าน และวันนี้ ผมเชื่อว่า พี่น้องหลายๆท่านที่ออกมาแสดงความเห็นบนท้องถนน ในขณะที่มีการลงประชามติรัฐธรรมนูญเขายังอายุไม่สามารถที่จะลงประชามติได้ เขายังไม่สามารถที่แสดงความเห็นได้ แต่วันนี้ เขามีบรรลุนิติภาวะ เขาได้รับรู้ถึง เนื้อหาสาระของกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้ จึงมีการแสดงความเห็น โดยสงบ เพื่อเรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ในฐานะที่ผมอยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เรากำลังถูกปกครองภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนี้2ระบบ ผมจะอภิปรายสนับสนุนก็คือว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญของภาคประชาชนในส่วนที่มีการยกเลิกมาตรา 279 คือการยกเลิก รัฐธรรมนูญบทเฉพาะกาลในมาตรา 279 เกี่ยวกับประกาศคำสั่งหรือระเบียบต่างๆของคสช.ในบทเฉพาะกาลฉบับนี้ได้รับการคุ้มครองทั้งหมด อันนี้คือการที่กฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้กำลังไปลบล้างระบบนิติรัฐ วันนี้เรากำลังถูกปกครองสองระบบ ระบบคสช.กำลังแอบแฝงปกครองเราอยู่โดยไม่รู้ตัว ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆเวลาน้อยนิดนะครับ แต่ผมขออธิบายให้จบสิ้นกระแสความสนับสนุนในเรื่องของการแก้ไขมาตรา 279 ท่านประธานครับ ในขณะที่มีการ คณะปฏิวัติออกรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวคสช.ออกคำสั่งเป็นร้อยฉบับ แต่จนถึงทุกวันนี้ หลายหลายฉบับยังปกครองเราอยู่โดยที่เราลืมด้วยระยะเวลาที่มันผ่านมา3จังหวัดชายแดนภาคใต้มีคำสั่งคสช.อยู่3ฉบับที่กำลังปกครองกำลังใช้อยู่ทุกวันนี้ ยังไม่มีการยกเลิกเพราะ บทเฉพาะการ279หากจะมีการยกเลิกต้องออกเป็นพระราชบัญญัติ เกือบ2 ปีผมอยู่ในสภาแห่งนี้ยังไม่เคยมีพระราชบัญญัติจากคณะรัฐมนตรีเข้าสู่สภาเพื่อให้มีการยกเลิกประกาศคำสั่งระเบียบคสช.แม้แต่ครั้งเดียว นั่นหมายความว่าปัจจุบันนี้เรากำลังถูกปกครองด้วย2ระบบ ทหารกำลังปกครองเราอยู่โดยไม่รู้ตัว ยกตัวอย่างคำสั่งที่ 14/2559 ไปยกเลิกคำสั่งไปยกเลิก สภาที่ปรึกษาของสบต.ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นคำสั่งที่ 14/2559 ให้ยกเลิกสภาที่ปรึกษาที่มาจากการเลือกตั้งของภาคประชาชน ลดบทบาทสบต.มีการตั้งคณะกรรมการที่ปรึกษาใหม่นำโดยกอรมน.กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน ภาค 4วันนี้ก็ยังคงอยู่ สภาที่ปรึกษาของสบต. 40 กว่าท่าน ที่มาจากภาคประชาชนถูกยกเลิก วันนี้ มีการระบุคณะกรรมการที่ปรึกษาบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้แต่งตั้งโดยกรมน. 40 กว่าคน และผมเพิ่งทราบว่า เพิ่งมีการแต่งตั้งแล้วเสร็จไม่ถึงปีมีการเรียกประชุมไม่เท่าไหร่ นั้นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้จากเคยที่พึ่งสภาที่ปรึกษาของสบต.วันนี้ไม่มีและไม่กล้าที่จะไปหารือกับใครเพราะเป็นสภาที่กรมน.ทหารแต่งตั้งมากที่สุด40กว่าคนไม่กล้าไปพูดความจริง เดือนนี้ผมได้รับการร้องเรียนเบี้ยเสี่ยงภัยของพี่น้อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้มากที่สุด ข้าราชการหลายๆท่านบ่นว่า เจ้าหน้าที่หลายๆคน มาร้องเรียนว่า จะไม่ได้รับเงินเสี่ยงภัยแล้วกับคนที่ทำหน้าที่ปฏิบัติราชการใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่ไม่รู้จะไปร้องเรียนที่ไหนไม่กล้าเพราะ แต่ก่อนเขาบอกว่ามีปัญหาอะไรสามารถเสนอไปยังสภาที่ปรึกษาของสบต.ได้แต่วันนี้ เงียบครับ เรากำลังยุ่งกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องอีกหลายๆประเด็น กำลังถูกละเลย ท่านประธานครับเวลาจำกัดครับ งั้นในหลักการ ของผมเองและก็ของพรรคประชาชาติ เราเชื่อว่า คำชี้แจงของภาคประชาชน ในหลายๆคำถามที่มีการตั้งคำถามในสภาแห่งนี้ก่อนหน้านี้ จะได้รับความกระจ่างและได้รับความเข้าใจเพื่อ บรรเทา สถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ ในวัฏจักรการเมืองของประเทศไทย ผมกำลังอภิปรายอยู่ตรงนี้ข้างนอก ติดตามข่าวอยู่ตลอดก่อนที่จะอภิปรายก็เห็นว่ามีการปะทะกันซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ อยากให้เกิดขึ้น ผมอยากให้ ท่านพี่น้องสมาชิกที่เคารพ มีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาบ้านเมือง และก็ผมเชื่อว่าการแก้ปัญหาในเบื้องต้นที่เราสามารถทำได้มีส่วนร่วมได้ทุกคนก็คือ การรับหลักการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ ฉบับนี้ด้วยขอบคุณครับ
ครับ